อ๋อสวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พามาชม แคเตอร์พิลล่านะครับบูมยาว ตัวนี้น่าจะเป็น ตัว B นะครับ 320B ครับ เทเลยครับ แม่นมากแม่นมาก <laughs> เพราะว่าเคยขับมานะครับ 320B ครับ คันหนึ่งเลิกแล้วครับ เป็นโกเบยูตานินะครับ เลิกแล้ว นู่นนะครับทางโน้นครับ เครื่องน่าจะร้อนนะครับ ต้องเปิดฝาข้าง หยีกว้างมากครับ จอดแล้วมั้ง <laughs> มาแป๊บเดียวจอดนะครับ ได้เวลาแล้ว5 โมงแล้วครับ โอ้ ตรงนู้นล้างแล้วครับ อ้าว หมดเลยครับ จอด